ลัคนาราศีตุลในครึ่งแรกของเดือนดาวศุกร์ดวงดาวประจำตัวท่านยังครองตำแหน่งเกษตรในราศีตุลรวมกับดาวพุธที่เข้ามาสมทบในปลายสัปดาห์แรกจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีหากท่านจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาความราบรื่นในการติดต่อประสานงานทางไกลจะมีมากขึ้นหรืออาจเป็นการได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมโดยคนที่อยู่ห่างไกล การสอบแข่งขันชิงชัยต่างๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเมื่อล่วงเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดจะไม่ราบรื่นเรื่องการเงินรายได้อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสดใสนักรายได้มีแนวโน้มลดลงหรือช่องทางทำมาหากินจะมีอุปสรรคหาเงินได้ยากขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือมิเช่นนั้นตัวท่านเองอาจจะต้องดิ้นรนมากขึ้นเพื่อหารายได้ให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่รออยู่ นอกจากนี้อาจจะมีเพื่อนฝูงมาพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากท่านซึ่งท่านควรปฏิเสธเพราะหากช่วยเหลือไปท่านเองก็จะเดือดร้อนในภายหลังเรื่องการงานต้องดูแลงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนเองให้ดีดาวเสาร์ดวงดาวอันหมายถึงที่ทำงานยังเดินถอยหลัง ขณะที่ดาวอังคารดาวการเงินการทำมาหาได้มาสถิตในภพการงานและมีสถานะเสื่อมคุณภาพเรื่องงานอาจเกิดความผิดพลาดเสียหายผลงานไม่เป็นไปดังที่วางแผนไว้อาจมีปัญหาอุปสรรคในระหว่างการทำงานบางคนก็เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่บริษัทอาจขาดสภาพคล่องทางการเงินทำให้จ่ายเงินเดือนล่าช้าหรืออาจถึงขั้นปิดกิจการกระทันหันซึ่งจะกระทบกับตำแหน่งหน้าที่และรายได้ของท่านอย่างมากควรมีเงินสดสำรองเอาไว้บ้าง เรื่องความรักไม่ค่อยสดใสหากมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องช่วยกันประคับประคองกันไว้ หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ